เอสอยู่นี่เหรอ เอส ไม่เห็นมีเลย
แน่ใจนะว่าไม่ได้จำศัพท์กับกรงอื่นน่ะ
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ ฉันไม่ได้โกหกสักหน่อยนะคะ
ดูท่าเราจะมาช้าไปก้าวหนึ่ง
มีหมวกฟางด้วยงั้นคนคนนี้ก็จริงเหรอเนี่ย
น้องชายฉัน เข้ามาที่นี่แล้ว
มาจริงๆเหรอเนี่ยบุกเข้ามาในปราการแน่นหนาอย่างอิมเพลดาวแถมยังลงมาถึงเลเวล 6 ได้อีก
หืม
คุณคือลูฟี่หมวกฟางสินะ
เออ
เขาถูกพาตัวไปเมื่อกี้คุณเอสถูกพาไปที่ลิฟต์แล้วไปซะถ้ารีบตามไปน่าจะทัน
ลุงเป็นใครเหรอ
เจอคนใหญ่คนโตเข้าอีกแล้ว
ตกลงเข้าใจแล้ว ขอบใจนะถึงจะไม่รู้จักกันก็เถอะ
เหลือเชื่อจริงๆต้องให้ใช้สักชีวิตหรือสองชีวิตก็ไม่มีทางลงมาถึงที่นี่ได้ง่ายๆหรอก นี่เขาผ่านนรกทั้งห้าขุมลงมาเชียวเหรอ
ยิ่งน้องฉันเป็นคนแบบนั้น เขาอาจจะทำอะไรไม่ยั้งคิดก็ได้ ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วไอ้น้องชายบ้านนั่นทำให้ฉันต้องเป็นห่วงอยู่เรื่อย
เออ